ขึ้นแปดค่ำ เดือนเก้า อันเป็นวัน อุโบสถ <coughs> ซึ่งเราผู้นับถือพระพุทธศาสนา ที่มีศรัทธาแก่กล้า ก็ เพิ่มการรักษาศีลที่สูงขึ้นคือรักษาศีลอุโบสถหรือศีลแปด อันเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลให้แก่เราเอง เพื่อขัดเกลากิเลสเพื่อความอดทนอดกลั้นต่อความอยาก หรือความสุขสบายที่เรา ชินเคยอยู่ หัดมีความอดทน เช่นการหลับการนอน เคยนอนที่นอนหมอนสูง ที่ยัดด้วยนุ่นสำลี <coughs> ก็มานอนเสื่อธรรมดา มันก็เจ็บเอวเจ็บหลัง แต่ว่าเป็นบุญเป็นกุศล หรือคนที่ใช้ของหอม แป้งผัดหน้าทา หรืออะไรก็ตาม เป็นการตกแต่งร่างกาย ให้สวยให้งาม มันก็ลดลง อาการกินอาหารล่วงเวลา คือตั้งแต่เที่ยงไปแล้วถึงวันรุ่งอรุณของวันใหม่ เราก็อดอาหาร ความจริงการอดอาหารไม่เป็นปัญหาอะไร สำหรับผู้ที่ ฝึกฝนตนเองดีแล้ว นอกจากนั้นยังเป็นการประหยัด ทางเศรษฐกิจอีกด้วย เรากินอาหารสามมื้อถ้าลดเสียมื้อเหลือสองมื้อ มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็ลดลง ถ้าอีกอย่าง การกินอาหารตอนเย็นกลางคืน ถ้ากินอาหารตอนเย็นมาก ทุกวันนะ กลางคืนเราไม่ได้ทำงานอะไร พอมันนอนพักผ่อน เพียงอาหารอ่อนๆเบาๆมันก็อยู่ได้สบาย ถ้ากลางวันนะเป็นธรรมดาบางคนต้องออกกำลังกายทำงานหนัก มันก็ต้องใช้อาหารหนัก แต่ที่ว่า เราไม่ทำหรือทำไม่ได้ก็เพราะไม่ได้ฝึกฝน ฝึกหัดความอดทนนั่นเอง วันนี้ก็จะพูดถึงว่า ก็ เราจงเป็นผู้รักษา ความดีเอาไว้ เหมือนเช่นเดียวกับเกลือ ที่รู้จักรักษาความเค็ม ไม่เปลี่ยนเป็นรสอื่น ตามธรรมชาติของเกลือ ที่แบ่งกันไว้ ทางโลก มีสองชนิด เรียกว่าเกลือสมุทรชนิดหนึ่ง เรียกว่าเกลือสินเธาว์อีกชนิดหนึ่ง เกลือสมุทรก็คือเกลือได้จาก น้ำทะเลที่เอามากักขังมาในนาเกลือ จนมันเหือดแห้งไปด้วยความร้อนของแสงอาทิตย์ ตกตะกอนลงเป็นเกล็ดก้อนเกลือ แล้วเอามาโม่มาบดทำเป็นเกลือป่น มีรสเค็ม จัด ส่วนเกลือสินเธาว์เป็นเกลือบก เป็นเกลือที่เกิดขึ้นในดิน เกลือชนิดนี้ เค็มจนขม ใช้ได้เหมือนกันใช้ ทำอาหารแต่ว่าต้องใช้แต่น้อย เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ โดยเฉพาะในประเทศไทยก็มีทางภาคอีสานมาก ขุดตรงลึก ไม่กี่เซนติเมตร ยี่สิบสามสิบเซนหรือสี่ห้าสิบเซนเมตรหนึ่ง ก็มีเกลือ บางแห่งถึงกับปลูกพืชไม่ได้ นี่เป็นธรรมชาติ แร่ธาตุที่ มันปรุงแต่งกันขึ้น เป็นไปได้ เกลือทั้งสองอย่างมีความเค็ม <coughs> ความเค็ม นั่นว่า มันรักษาตัวของมันได้ ถึงจะเอาไปใส่ที่ไหนมันก็เค็ม ใส่มากก็เค็มมาก ใส่น้อยก็พอดี เช่น ที่เรานำมาใช้ทำกับข้าว ก็ต้อง มีธาตุเกลือ และมนุษย์เราหรือสัตว์ก็ตาม ถ้าขาดธาตุเกลือนี้แล้วก็ลำบากมาก ลำบากทีเดียว ธาตุเกลือขาดไม่ได้ เป็นโรคชนิดหนึ่ง โรคคอพอกคอโตอะไร แล้วก็เป็นโรคบวม คือว่าข้างภายในนี้ มันต้องใช้ธาตุเกลือแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ที่เป็นสัตว์ป่า มันก็ต้องเที่ยวหาเกลือกิน ที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ทางนี้ลื่นเลย มันกินดิน ดินโป่งที่เขาเรียกดินโป่ง นั่นก็คือธาตุเกลือนั่นเอง ทีนี้พูดถึง มนุษย์เรา ผู้เป็นสัตว์ประเสริฐ อะไรล่ะจะเป็นความ ให้เค็มเหมือนเกลือได้ ก็คือความดี การรักษาความดี การทำความดีให้ได้ แล้วก็รักษาความดีไว้ ไม่ให้เสื่อมคลาย ไม่เลือกกาลเวลา ไม่ใช่วันนี้ทำดี อีกหกวันข้างหน้าทำแต่ชั่ว หรือทำดีแค่ห้าวัน ทำชั่วแค่สองวันในเจ็ดวัน ไม่ใช่อย่างนั้น หมายความว่าเราจะต้องทำความดีตลอดไปทุกวัน เพราะความดีนี้ไม่มีมนุษย์ไหนที่ไม่ใช่มนุษย์ป่าเถื่อน ย่อมชอบทั้งสิ้น ความดีไม่ทำให้ผู้ใดเดือดร้อน อยู่ที่ไหน อยู่กับผู้ใด อยู่ในหมู่ในคณะ อยู่ในพี่ในน้อง ถ้ามีความดี พี่น้องนั้นก็รักกันสามัคคีกัน ช่วยกันประกอบการงาน ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน ถ้าอยู่ในสังคม สังคมนั้นก็เป็นสังคมที่เจริญก้าวหน้า บ้านเมืองก็เป็นผู้เจริญรุ่งอามีความเจริญรุ่งเรือง ไม่ป่าเถื่อน เพราะความดีนี้ทำให้คนปราศจากความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เอารัดเอาเบียบเอาเปรียบกัน ข่มเหงซึ่งกันและกัน มันไม่มี นี่ความดีท่านจัดไว้เป็นสองอย่าง คือดี ดีนอกอย่างหนึ่ง ดีในอีกอย่าง ดีนอกคือดียังไง คนเราเกิดมา บางคนก็มีความดีนอกมาก ดีภายนอก คือคนที่เกิดมาในตระกูลของผู้มี <coughs> ทรัพย์สินเงินทองมาก หรือในตระกูลเศรษฐี บรรพบุรุษหรือพ่อแม่ของตนสร้างไว้ให้พอเพียง มีพร้อมทุกอย่าง เมื่อมีพร้อมทุกอย่าง คนที่เกิดเป็นลูกเป็นหลานของตระกูลนั้น เขาก็เรียกว่าคนดีมีเงิน ไปที่ไหนก็มีคนนับหน้าถือตา เพราะความเป็นผู้ร่ำรวย จะทำบุญทำทานก็ทำได้เต็มที่ เพราะเขามีเงิน แต่ว่าถ้าเจอคนที่ตระหนี่ก็มันก็ไม่ค่อยจะทำเหมือนกันเลยพูดถึงว่าคนที่ไม่ตระหนี่ มีแล้วไม่ตระหนี่ ถึงคราวให้ทานก็ให้ ใครมาขอสมควรให้ก็ให้ และสร้าง สิ่งต่างๆเป็นถาวรวัตถุเป็นสาธารณะ ซึ่งเป็นสาธารณประโยชน์ เช่นสร้าง โรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างวัดสร้างกุฏิวิหารต่างๆอย่างนี้ ก็บริจาค นี่เขามีดี ดีชนิดนี้ มีดี มีที่ดิน มีบ้านมีคฤหาสน์ แล้วก็ มีลูกหลานเหลนสืบตระกูล ล้วนแต่ว่า สิ่งแวดล้อมทั้งหลาย ก็เป็นเขายกย่องว่า เป็นพวกที่ดี เป็นตระกูลที่ดี ได้รับการยกย่องเช่นนั้น ดีอันนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์ยังตรัสว่า ยังดีไม่แท้ ดีไม่พอ ดีพอนั้น มันต้องดีใน ไม่ใช่ดีแต่นอก ต้องดีข้างใน ดีข้างในคือดีอย่างไร ดีข้างในก็คือว่า เราเป็นผู้บำเพ็ญความดี ในทางบุญทางกุศล มีการให้ทานเป็นประจำ ไม่มีอะไร ข้าวทัพพีหนึ่ง ก็มีการ ตักบาตรใส่บาตรพระบิณฑบาตเช้า มีอะไรที่จะเป็นทานได้ที่ตนก็มีกินมีใช้อยู่แล้วก็นึกถึงที่จะบริจาคทาน แล้วก็ สร้างความดีเพื่อรักษากายวาจา ให้ดีอีก คือธรรมดา <coughs> มนุษย์เรา กายกับวาจา ถ้าไม่อบรม ฝึกหัดมันก็ดีไม่ได้ เช่นคนบางคน มีนิสัยชอบพูดคำหยาบชอบพูดโกหก ชอบพูดเหลวไหล อย่างนี้ เมื่อไม่ได้รักษาศีล คือมาทำความดี มันก็คงเป็นอย่างเดิม หรือบางคนชอบฆ่าสัตว์ชอบลักทรัพย์ ชอบประพฤติผิดในกามคุณ ชอบดื่มสุราเมรัยและของมึนเมาอย่างอื่น เมื่อไม่มีศีลเป็นเครื่องบังคับให้เขากระทำความดี เขาก็ดีไม่ได้ ทำมาดีในไม่ได้ ทีนี้ดีในนี้ ก็ยังเป็นนอก ยังเป็นดีนอก แต่ยังเป็นดีนอก ดีในแท้ ก็คือว่า ดีที่จิตของเรา การฝึกฝนอบรมจิตของเรา ให้มีเมตตากรุณา ให้มีความสงบสงัดได้ ให้รู้จัก ความเป็นไปของกิเลสความโลภความโกรธความหลง ที่เกิดขึ้นกับจิต หรือความทะยานอยากต่างๆที่เกิดขึ้นกับจิต ให้เรารู้จักเท่าทัน แล้วก็ไม่ทำตาม โดยละ การที่มันคิดขึ้นนั้นเสีย นี่เป็นดีแท้ ดี ดีที่สุด การที่เรา บวชเรียนหรือปฏิบัติธรรม ก็เพื่อหาดีใน หาดีในเก็บดีในไว้ให้ได้ สร้างให้ดีในเกิดขึ้น เพียงแต่ว่ากายวาจาดีแล้วแต่ถ้าใจของเรา ยังไม่ดีแท้ ยังอบรมไม่ดี คือยังลุ่มลุ่มดอนดอน ยัง อ, ออกงอกไปข้างๆคูๆอยู่เรื่อย มีความคิดแฝงๆมีความคิด วิถาน มีความคิดในทางทำลาย มีความคิดในทางอิจฉาผู้อื่น มีความคิดในทางโลภอยากได้ของผู้อื่น มีคิดความคิดในการ อยากเบียดเบียนผู้อื่นทำร้ายผู้อื่น ถ้ายังมีอย่างนี้ จิตของเรา มันก็สงบไม่ได้ พระพุทธองค์จึง ได้มีอุบายหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้จิตมันยึดมันถือ ให้มันท่องให้มันว่า เพื่อให้จิตหยุด ในการที่จะคิดเรื่อง ที่เป็นโทษ ที่ไม่เป็นความดี ทีนี้ระหว่าง ดีนอก กับดีใน ดีนอก จะเป็นอะไรก็ตามที่เรามี เรามีเพชรหนึ่งปิ๊บ เรามีเงินหนึ่งเรามีทองหนึ่งองค์ เรามีเงิน พันล้าน เรามีที่ดินหมื่นไร่ เรามีตึกสูงยี่สิบชั้น มีทุกอย่าง เครื่องประกอบ ในบ้านในตึกที่เราอยู่ มีครบทุกอย่างอำนวยความสะดวก แต่ว่า ทั้งหมดนั้น มันเป็นของที่ สูญหายแตกทำลาย ได้ทั้งสิ้นไม่มีสิ่งใดที่ยืนอยู่ได้ มันมนุษย์สร้างขึ้นมาได้ แล้วก็ พวกมนุษย์เองทำลายกันเอง ได้ธรรมชาติช่วยทำลายได้ เช่นไฟหรือพายุหรือน้ำท่วม ก็เป็นไปตามธรรมดา เพราะว่า วัตถุทั้งหลายเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรเที่ยง และประการสำคัญที่สุดก็คือว่า บรรดาความดีที่เป็นเครื่องประกอบเราเรียกว่าดีนอก ใครจะมาลักขโมยมันก็ทำได้มาจี้มาปล้นมันก็ได้ทำได้ทุกเมื่อเพราะเป็นวัตถุ หยิบเอาขนเอาเอารถมาบรรทุกเอาไปได้ ถึงแม้จะเก็บไว้ในที่นริ นิรภัยแล้ว ก็ยังใช้เครื่องมือ สมัยใหม่จึงมีจากทางวิทยาศาสตร์คิดสร้างขึ้น สามารถเจาะ ไอ้ผนังที่เก็บเงินเก็บทองลึกตั้งสามฟุตสี่ฟุตก็เจาะได้ทะลุ ให้มีแกนเหล็กแข็งอย่างไรก็เจาะเหล็กขาดไปได้หมดอย่างนี้ มันถูกทำลายได้ถูกฉกชิงวิ่งราวได้ถูกปล้นได้ ถูกจี้ได้ แต่ทีนี้ไอ้ดีข้างในของเรา ถ้าเรา สร้างความดีอยู่ภายใน คือดีหมดทุกอย่างเป็นคนเรียบร้อยทุกอย่างกายวาจา เรียบร้อย แล้วก็จิตของเราก็สงบนิ่ง มีแต่เมตตากรุณา ไม่มีโจรไหนที่จะมาปล้นเอาไปได้ ไม่มีใครจะมาแย่งมาชิง มาจี้ได้ เอาไปไม่ได้ และเราก็เอาติดตัวเราไปเองได้ด้วย เมื่อเรา ลมหายใจเข้าออกของเราหยุดลงเมื่อไหร่ ไอ้ดีในนี้เราพาไป พาไปได้ แต่ไอ้ดีนอกเราพาไปไม่ได้ ฉะนั้น ให้เรา ที่เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกคน จงหมั่น พยายามมีความคิดตรึกตรอง ที่จะสร้างดีในให้เกิดขึ้น สม่ำเสมอ แล้วรักษาดีในไว้ ให้มั่นคง เหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็มของตนไว้ ไม่เสื่อมคลายนั่นเอง จบเพียงเท่านี้